สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า
มาจากภูร่อง
คุณแม่มาเที่ยวทำบุญเห็นไหมจ๊ะนี่
มาไกลมาไกลครับ
กองข้าวสวยมากเลยจ้า เห็นไหมคะ
ครับ
นี่ คุณแม่สั่งไปแล้วจ้ะ นี่ใช่ไหมคะ
อิ่มระบ่ยายหรือยังบ่กิน
งามบ่พี่น้องจ๋าเนี่ย
ยังบ่ได้กิน
ฝีมือ
ยายหาหมดยังกินเลยครับ
สวยงามมาก
เดี๋ยวลังกระดาษ
โชว์หน่อยจ้ะนี่ คุณแม่อะไรนะทำน่ะ
คุณแม่ยัง
คุณแม่อะไรคะทำคุณแม่อุ่น
คุณแม่อุ่นค่ะคุณแม่อุ่นน้
คุณแม่อุ่น
องสาวหลวงปู่
สวยไหมคะ เนี่ย คุณแม่สั่งไปแล้ว8ใบค่ะเพื่อนๆเขาจะไปจับฉลาก
อยู่ตรงไหนน่ะ ไม่เห็น
จับฉลากปีใหม่ ให้พี่ๆน้องๆ ไปเด้อจ้าเด้อบ้านคุณแม่จัดงานปีใหม่สวยงามมากเลยจ้ะ เห็นไหมคะ งามบ่พี่น้องจ้าคอยสร้างแล้ว8ใบนะคะนี่ แต่ว่าใบใหญ่กว่านี้
แม่แก้มบ่ค่ะ
จ้า
แม่แจ่มแม่แจ่มก็ได้แม่แก้ม
สวยไหมคะ
เอาออกได้มั้ย
งามบ่พี่น้องจ๋าสร้างไปแล้วจ้าคุณแม่ก็จะเอาไป
ใบเท่าไหร่นะ
250 4 8ใบ
สวยสวยมากจ้ะ
258 ใบ
งามบ่จ้ะงามบ่
จ่ายแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
กับเขาทันทีก็มีนะครับ พี่น้องครับ